สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยกลางวันและกลางคืน การปฏิบัติตนในเวลากลางวันและกลางคืนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลย
วัตรประจำวันในเวลากลางวันค่ะ ตั้งแต่เช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เด็กๆทำอะไรกันบ้าง เริ่มตั้งแต่การตื่นนอน แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนะคะ ให้สะอาดเลย หลังจากนั้นก็แต่งตัวนะคะ ให้เรียบร้อย ใครแต่งตัวเองได้บ้างนะ ใครแต่งตัวเองได้นี่คือเก่งมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาทานอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้านะคะเป็นมื้อที่สำคัญสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้มีกำลังและก็มีพลังในการที่จะเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆค่ะ และเราก็มาโรงเรียนกันค่ะ การมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็ต้องไม่ลืมที่จะตรวจวัดไข้ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะ เด็กๆ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือการเรียนหนังสือแล้วก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะเด็กๆ และเมื่อเราทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ เราก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปดูกิจวัตรประจำวันในเวลากลางคืนกันบ้างค่ะเด็กๆ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ความมืดเข้ามาก็จะเป็นเวลาที่เราจะต้องทำกิจกรรมแล้วล่ะค่ะ อย่างแรกเลยในช่วงโควิดนี้นะคะ เด็กๆกลับมาถึงบ้าน ให้อาบน้ำสระผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเป็นอันดับแรกจะดีที่สุดค่ะ เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองตรวจดูในกระเป๋าซิว่ามีการบ้านหรือเปล่านะคะ ถ้ามีการบ้านก็ให้รีบทำก่อนก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ เมื่อเราทำการบ้านเสร็จแล้ว เด็กๆอยากทำกิจกรรมอื่นๆ จะเล่นของเล่น จะดูการ์ตูน ได้หมดเลยค่ะเด็กๆ และเมื่อ กิจกรรมต่างๆเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมทานอาหารเย็นนะคะ เพราะว่าการที่เด็กๆเนี่ยในช่วงกลางวันเด็กๆไปเรียนเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยใช้พลังงานไปเยอะเหมือนกัน เด็กๆก็ต้องเติมพลังงานสารอาหารที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายตัวเองด้วยนะคะ เมื่อทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว เด็กๆอาจจะพักท้องก่อน แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ เช่น ช่วยคุณพ่อล้างจาน ช่วยคุณแม่เก็บกวาดสิ่งต่างๆในบ้าน หรือนั่งดูทีวีร่วมกัน อ่านหนังสือร่วมกัน หรือเล่นกับคุณพ่อคุณแม่และก็น้องๆก็ได้นะคะ และก่อนจะเข้านอนค่ะ เด็กๆต้องไม่ลืมแปรงฟันนะคะ แล้วก็นอนให้ไวนะคะ เพื่อเด็กๆตื่นเช้ามาจะได้สดชื่นค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่เด็กจะได้เรียนนั่นก็คือ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือสุนัขนะคะ แมว ไก่ นก นกนะคะ ในบางชนิดก็จะออกหากินในเวลากลางคืนค่ะ วัว และก็พวกจำพวกแมลงต่างๆนะคะ เช่นผีเสื้อ หนอน แมงปอ นะคะ เป็นต้นค่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะ ก็จะออกหากินตอนในเวลาตอนเช้าตอนกลางวันนะคะ แล้วก็จะพักผ่อนนอนหลับเหมือนคนเราเลยค่ะเด็กๆ และต่อไปก็คือสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือพวกสัตว์มีพิษค่ะเด็กๆ งูนะคะ นกนะคะ อันนี้คือนกฮูกค่ะเด็กๆ นกฮูกก็จะออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ตัวอะไรเอ่ย ค้างคาวนั่นเองค่ะ แล้วก็สิงโตนะคะ เป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลาทั้งได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ ออกล่าเหยื่อนะคะ แล้วก็ลิงนะคะ เป็นลิงที่ลิงกลางคืนค่ะ ก็จะออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็พวกหมาจิ้งจอกหมาป่านะคะ เด็กๆ จบ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืนที่เด็กจะได้เรียนรู้นะคะ
ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนกก็จะให้เด็กๆอัดคลิปมาส่งครูนก ในหัวข้อ สัตว์อะไรที่หากินในเวลากลางวันนะคะ ให้เด็กๆบอกชื่อสัตว์มานะคะ คุณครูนกจะดูซิว่าเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ที่คุณครูนกได้อธิบายและก็สอนเด็กๆหรือเปล่า คุณครูพิกุลกับคุณครูนกรอฟังคำตอบจากเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ